จังหวะต่อไปเมื่อกี้ทางดงกลางขอมาม้าย่อง เชิญครับ มองมองตาเห็นแล้วยิ่งพาอุราเซียวซาน มองมองน้องอยู่นานสบตาหวานหวานสถานหัวใจ งามงามจริงโอ้แม่ยอดยิงอยากอิงชิดใกล้ ยามจะยิ้มยั่วใจชะไหนชะไหนยิ่งหอมเบาๆทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อยท่านแม่น้องเยาใช่ว่าพี่จะเมามารบมาเล่าให้เจ้ารำคาญมีคู่หรือยังตาหวานหรือที่บ้านยังมีคนรอตามตามตามพี่นี่จะตามไปทามแม่พ่อกลัวไปเจอเอาต่อที่นี้แหละเนาะต้องวิ่งตีนแปร ตายตายตายเขาแล้วเสียไปแล้วต้องตายแน่ๆใครจะเลี้ยวจะแลชะเง้อชะแงได้แค่มองตาเอ้า ขอเสียงหมาหน่อย ยอดเยี่ยม มองมองตาเห็นแล้วยิ่งพาอุราเซียวซานมองมองน้องอยู่นานสบตาหวานหวานสถานหัวใจ งามงามจริงโอ้แม่ยอดยิงอยากอิงชิดใกล้ ยามจะยิ้มยั่วใจจะทำชะไหนได้หอมเบาๆทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อยท่านแม่น้องเยาใช่ว่าพี่จะเมามารบมาเล่าให้เจ้ารำคาญมีคู่หรือยังตะวันหรือที่บ้านยังมีคนรอตามตามตามพี่นี้จะตามไปทามแม่พ่อกลัวไปเจอต่อที่นี่ละน้อต้องวิ่งตีนแปร ตายตายตายเขาแล้วเสียไปต้องตายแน่ๆใครจะเลี้ยวจะแลชะเง้อชะแง ได้แค่มองตา รอบเดียวก็แย่แล้วเนาะ จังหวะม้าย่องเบาๆ